เอามีดไปเออ มันพลิกทุกยก มามาเออ เดินเข้าไปข้างในเลยนะครับแฟนมวยเดินเข้าไปเลยครับ
แลกกันแล้วนะครับ ดูกันแล้ว โอ้ยศอก
โอ้โห ไม่มีท้อชุดนี้ชุดนี้ไม่มีท้อเออ
อ่าดู เข่ายัดไส้กับเข่าตี
เออเดินละเอาเดิน
มา
ใครเดินอ่าศอกโอ้ยโดนศอกเดิน
เดิน
แลกเลยเออ
ศรีนครเดิน
กล้ากล้ากล้าโอ้โหกล้าโอ้ย
ตี
อ่า เอาละใครเดินคนไหนถอยคนนั้นแพ้คู่นี้สไตล์เดียวกันสไตล์เดินแล้วฆ่าเออ สไตล์อ่าอ่าใครเดินใครทำได้เออ
ตี อ่าดู
ว้าเออโอ้ยแต่เออโอ้ เตเต
โอ้
เต เต เตเต
แลกกันมันเลยอ่ะ
เต นี่แหละครับยอดมวยศึกวันไพลินนะเต เต
แลกกันไม่หยุด
เต เต
โอ้
อ่าอ่า
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แข้งกับฟัน ดูตีไม่ตี
เต
ตี
เต
ตี
เตโอ้โหคู่นี้ดูเดือด
ตี ตี
ดูเดือด
เอา
ป่าอ้วนป่าอ้วนมีโอกาสแล้วป่าอ้วนคุณศักดิ์ดูเดือดมีโอกาสได้
ตีเอา ตี
อ่า
เดือดมาก
เอ เอ โอ้